อยู่กันในFriday Night Funkin' mod ปีกไก่ทอดนะครับ มันมืด mod ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบอลลูนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ เนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วครับ เพลง intro ที่เขามั่วไป mod ปีกไก่ทอด ผมไม่รู้ชื่อเขานะ ผมอ่านชื่อช่องเขา <laughs> ดูหน้าดิ หุ่นนี่เท่าคุณพ่อตาเลย โห ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดของดาราบอลนี่ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดของดาราบอลนี่ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดของบอลนี่ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ mod ปีกไก่ทอดในตำนาน ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้เอ้า Friday night Friday night ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดดาราบอลนี่ ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดดาราบอลนี่ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้เอ้า โหพ่อตามาเปลี่ยนเป็นพี่ช่อง YouTube คนนั้นทางนั้น
ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้เออ
แล้วเราบอกเราโมโนโนเกะจำชื่อไม่ได้ ถือไม้เป็นคุณพ่อนะครับ หุ่นนี่แค่คุณพ่อเลย
ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่า
ทาโก้เออปีกไก่ทอดในตำนานจบยัง จบแล้วมั้งแล้วผมลองไปเล่นเพลงคุณพ่อเพลงแรกอะเราเล่นไหมที่มันเป็นตัวพี่โบ๊ทไหมวะ เป็นตัวของ YouTube โมโนโนเกมไหมวะ เห็นไหม
Three, two, one, go.
พี่คนนี้เสียงเป็นคุณพ่อไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะออกก่อนออกก่อนไม่ได้ไม่ได้ออกออกออกจะออกอ่ะจะออกสำหรับเออนี่ก็เพลงเดียวกันปีกทอดปีกทอดลาบอลนี่ปีกทอดปีกทอดดาลาบอลนี่ปีกทอดปีกทอดดาลาบอลนี่ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้เอ้า